แล้วเราไม่ต้องใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็ทำได้นะครับ ผมว่าคุณครูทำได้อยู่แล้วนะครับ นี้ผมลองเอา วิธีของบัญญัติไตรยางศ์มาแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ดูนะครับเขาบอกว่าขับรถด้วยความเร็ว 21 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทาง 21 กิโลเมตรใช้น้ำมัน 1 ลิตร 21 กิโลเมตรนะ ใช้น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ถ้าเติมน้ำมัน 1,000 บาท ราคาน้ำมันลิตรละ 25 บาท จะขับได้กี่กิโลเมตร แล้วก็มาดูว่า เติมน้ำมัน 1,000 บาทเนี่ยได้กี่ลิตรนะครับ 1,000 บาทได้กี่ลิตร เราก็จับ 1,000 หาร 25 เพราะว่าลิตรละ 25 บาทนะครับ จับ 1,000 หาร 25 นะครับปึ๊บนะครับ หารกันออกมานะครับ 1,000 หาร 25 เท่าไหร่ แล้วก็ตัดก็ได้นะครับ 25 1เป็น 25 นะครับ 25 4นี่140 นะครับ แสดงว่า นะครับได้ 40 ลิตรครับ 1 ลิตรได้ขับได้ 21 กิโลเมตร สิ่งที่เรารู้ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย 1 ลิตรขับได้ 21 กิโลเมตร แล้วก็มาเขียนเทียบบัญญัติไตรยางศ์ นะครับ 1 ลิตรได้ 21 กิโลเมตรนะครับ แล้ว 40 ลิตรได้กี่กิโลเมตร เพราะเรารู้ว่าตอนนี้เราเติมน้ำมัน 40 ลิตรเนาะ เราก็ใส่ลงไปนะครับ 40 ลิตรกี่กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นบัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรง เพราะว่ายิ่งน้ำมันเยอะ ระยะทางก็ต้องขับได้เยอะด้วยนะครับ อันนี้เอามาคูณครับ อันนี้เอามาหารเราต้องรู้ด้วยนะครับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่ละครั้งรู้ว่าอันไหนเป็นผกผัน อันไหนเป็นแปรผันตรงนะครับ คูณ 40 หารด้วย 1 ครับ 21 นะครับ คูณ 40 นะครับ หารด้วย 1 นะครับ อันนี้ทำธรรมดาก็ได้นะครับ40 คูณ 21 นะครับ ก็จะได้เป็น 84 นะครับ ใส่0เข้าไปก็จะได้เป็น 840 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ได้แล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ปากกา1ด้ามราคาเท่ากับดินสอ6แท่งนะครับ ดินสอ3แท่ง ราคาเท่ากับสมุด1เล่มนะครับ สมุด3เล่มราคาเท่ากับสมุด3เล่มราคา18 บาท โอ้นี้รู้เลยนะครับ รู้เลย เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้ครับ สมุด3เล่มราคา18 บาท ดังนั้นสมุดเล่มละ6 บาท ดินสอ3แท่งราคากี่บาท ดินสอ3แท่งราคาเท่ากับสมุด1เล่ม ดินสอ3แท่งราคา6 บาท เพราะสมุดเล่มละ6 บาทนะครับ ดินสอราคาแท่งละเท่าไหร่3แท่งราคา6 บาท ดินสอราคาแท่งละ2 บาท ทีนี้เขาบอกว่าปากกา1ด้ามเท่ากับดินสอ6แท่งปากกา1ด้ามเท่ากับดินสอ6แท่งราคา ดินสอเนี่ยแท่งละ2 บาท นะครับ6แท่งก็คูณ6เข้าไปนะครับดังนั้นปากกา1ด้ามเท่ากับ12 บาทนั่นเองจบนะครับไปต่อนะครับไปต่อ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่14นะครับ อันนี้เป็นบัญญัติไตรยางศ์ที่มี3เขาเรียกว่ามีข้อมูลอยู่3อย่างนะครับ อย่างที่1ก็คือจำนวนสุนัข อย่างที่2จำนวนกระป๋องนะครับ อย่างที่3ก็คือจำนวนวันนะครับเราก็มาดูนะครับ อ่านโจทย์ก่อนนะ ลูกสุนัข10ตัวกินนม20กระป๋องหมดใน5วัน ยิ่งสุนัขหลายตัว จำนวนวันก็จะน้อยเพราะว่ามันจะกินหมดเร็วใช่ไหมครับ ถ้าสุนัข12ตัวกินนม10วันต้องใช้นมกี่กระป๋องโอเคเขียนสิ่งที่รู้ในบรรทัดแรกครับสุนัข10ตัวกินนม20กระป๋องหมดใน5วันนี่คือสิ่งที่เรารู้เขียนไป บรรทัดล่าง เราจะไม่รู้อยู่หนึ่งอย่างนะครับข้อมูลมี3อย่างนะครับรู้ว่า ถ้าสุนัข12ตัว ต้องกินนมกี่กระป๋องถึงจะหมดใน10วันนะครับแปลว่าเราต้องการหาจำนวนกระป๋องใช่ไหมครับเราต้องการหาจำนวนกระป๋องนะดูดีนะครับ เวลาเทียบทีละคู่นะครับต้องการหาจำนวนกระป๋องวงจำนวนกระป๋องไว้เทียบทีละคู่นะผมจะเอาจำนวนกระป๋องมาเทียบกับจำนวนสุนัขนะครับ ยิ่งสุนัขหลายสุนัขยิ่งเพิ่มขึ้น จำนวนกระป๋องนมเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีสุนัขหลายตัวมันก็กินนมเยอะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับคือมันไปด้วยกันข้อมูล2ชุดนี้นะครับไปด้วยกันดังนั้นมันก็จะเป็นบัญญัติไตรยางศ์แบบแปรผันตรงนะครับให้จับมาคูณ อยู่เยื้องจับมาคูณนะครับอยู่ตรงข้ามจับมาหารโอเคไหมครับดังนั้นนะครับให้เราจับ20นะครับคูณ12หารด้วย10นะครับ ได้แล้วนะผมจะจับมาเลยนะครับ20นะครับ คูณ12นะครับ หารด้วย10นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ทีนี้มาดูครับเราก็จะหากระป๋องอีกใช่ไหมครับมาเทียบกับจำนวนวันครับ ดูนะครับยิ่งกระป๋องเยอะนะครับเอาง่ายๆคือ นมเยอะจำนวนวันในการกินก็ต้องมากใช่ไหมครับใช่ไหมนมเยอะจำนวนวันในการกินก็ต้องมากนมมีจำนวนน้อย ใช้เวลาในการกินเนี่ยจำนวนวันก็จะน้อยไปด้วยนะครับดังนั้นมันเป็นบัญญัติไตรยางศ์ผันตรงมันไปด้วยกันนะไม่ใช่บกผันนะครับอันนี้ อยู่เยื้องๆเอาไปคูณนะครับอยู่ตรงกันเอาไปหารแสดงว่าจับ20คูณ10หาร5ครับ คูณ10นะครับ หารด้วย5คือเอา5มาเขียนข้างล่างนะครับมาอยู่กับ10นะครับผมก็ลองไปทดเลขดูนะครับผมขอทดเลขตรงนี้นะครับ เดี๋ยว โอเค อันนี้มาเป็นกระดาษทดของเรานะครับ นี่ยืมกระดาษทดหน่อย ปุ๊บนะครับ20นะครับคูณ12นะครับ คูณกับ10นะครับหารด้วยอะไร หารด้วย10นะครับแล้วก็หารด้วย5นั่นเองนะครับเราก็ตัดเลย10ตัด10เลยนะครับเอา5ตัดกับ20ครับ5 4 20 5 1เป็น5ครับข้างล่างเป็น1ไม่ต้องสนใจนะครับสนใจเฉพาะข้างบนข้างบนก็คือ4คูณ12นะครับ12 4เป็น48นะครับโอเคได้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นได้คำตอบเป็น48กระป๋องครับต้องกินนมถ้ามีสุนัข12ตัวต้องกินนม48กระป๋องถึงจะหมดในเวลา10วัน นะครับ คำตอบก็คือ48กระป๋องนั่นเอง ได้แล้วครับไปต่อนะครับ คนงาน15คนทีนี้มาดูบัญญัติไตรยางศ์นะครับเหมือนเดิมครับมีอยู่3อย่างนะครับมีอยู่3อย่างคนงาน60คนนะครับสร้างบ้าน4หลังเสร็จใน12เดือนนะครับ60คนสร้างบ้าน4หลังเสร็จใน12เดือนนะครับกี่คนไม่รู้ สร้างบ้าน6หลังเสร็จใน4เดือนต้องใช้คนกี่คนนะครับอันนี้เราก็มาเขียนแบบนี้เลยนะครับทีนี้เขาถามหาอะไรครับเขาถามหาจำนวนคนเราวงจำนวนคนไว้นะครับเอาจำนวนคน มาเทียบกับจำนวนบ้านนะครับจำนวนคนเทียบกับบ้านนะครับ ยิ่งคนเยอะ ก็ยิ่งสร้างบ้านได้หลายหลังแสดงว่าข้อมูลมันไปด้วยกันมันแปรผันตรงกันต้องใช้บัญญัติไตรยางศ์แปรผันตรงนะครับแสดงว่าอยู่เยื้องๆกันจับไปคูณนะครับอยู่ตรงกัน อยู่บรรทัดเดียวกันจับไปหารนะครับแสดงว่าจับ60คูณ6หาร4นะครับแล้วก็เขียนลงไปเลย60นะครับ คูณกับ6นะครับ หารด้วย4นะครับโอเคนะครับทีนี้มาเทียบต่อครับ เอาจำนวนคนมาเทียบกับจำนวนเวลานะครับเดือนก็คือเวลานะครับ ยิ่งคนมากเวลาในการสร้างเสร็จมันก็จะน้อยใช่ไหมครับคือมันตรงข้ามกันมันผกผันกันนะผกผันกันนะครับจำนวนคนกับจำนวนเวลาที่เป็นหน่วยมีหน่วยเป็นเดือนนะครับผกผันกันก็เป็นบัญญัติไตรยางศ์ผกผันจับมาหารครับอยู่เยื้องๆจับมาหารอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ จับมา คูณครับแสดงว่าเอา60คูณ12หารด้วย4นะครับ60มีอยู่แล้วนะอย่าไปเขียนเพิ่มอีกนะครับ คูณ12นะครับหารด้วย4นะครับอันนี้พื้นที่เยอะเราก็ตัดเลยนะครับตัดทอนเลยนะครับ4ตัดกับ12ก็แล้วกันนะครับ4 1เป็น4 4 3 12 4ตัดกับ60นะครับ4 1เป็น4นะครับเอา4ไปหาร6ก่อน4 1เป็น4นะครับเหลือเศษ2ไปรวมกับ0กลายเป็น20นะครับ4 5 20แสดงว่า4หาร60ได้20ได้15นะครับ ข้างล่างเหลือ1ไม่ต้องสนใจข้างบนเหลือ15คูณ3นะครับ ก็จะได้เป็น45นั่นเอง 45 คนนะครับแสดงว่าต้องใช้คน 45 คนถึงจะสร้างบ้าน 6 หลังเสร็จใน 4 เดือนถูกไหมครับไม่ยากเลยเทียบตัวอย่างนะครับจะมีกี่ค่าก็ช่างแต่เวลาเราเทียบเราจะเทียบทีละคู่นะครับ คำตอบก็คือ 45 คนนั่นเองนะครับไปต่อนะครับ ชาย 16 คนไม่ใช่พูดถึง 16 ไปแล้วสมองไปแล้วนะครับ ชาย 1 คนนะครับชายคนหนึ่งซักผ้ากองหนึ่งนะครับทีนี้มาดูว่าอันนี้เป็นการช่วยกันในการทำงานโอ้ยง่ายมากครับ ช่วยกันในการทำงานเนี่ยเรามีสูตรครับชายคนหนึ่งนะครับซักผ้ากองหนึ่งเสร็จในเวลา6ชั่วโมงโอเคชายคนหนึ่งนะครับทำงานโดยการซักผ้ากองหนึ่งเสร็จใน6ชั่วโมง หญิงถ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซักผ้ากองเดียวกันกับผู้ชายเนี่ยจะซักเสร็จในเวลา3ชั่วโมงโอ้ผู้หญิงทำเร็วกว่านะครับอยากทราบว่าถ้าเอาทั้งสองคนมาช่วยกันทำพร้อมกันเลยจะซักผ้ากองนี้เสร็จในเวลากี่ชั่วโมง อันนี้เป็นการช่วยกันทำงาน2คนครับ สูตรนะครับการช่วยกันทำงาน2คนนะครับสูตรก็คือผลคูณเวลา คือเอาเวลามาคูณกันนะครับ เวลาก็6ชั่วโมงคูณกับ3ชั่วโมงนั่นเองนะครับ6ชั่วโมงคูณกับ3ชั่วโมงนะครับหารด้วยผลบวกเวลาก็คือเอา6ชั่วโมงนะครับมาบวกด้วย3ชั่วโมงแค่นั้นเองครับได้คำตอบเท่าไหร่ก็มา หารกันแล้วก็จบเลยนะครับไม่ยากนะครับ ผลคูณเวลาก็เอา6ผมเขียนหน่วยไปด้วยนะครับจะได้เห็นนะครับที่จริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ6ชั่วโมงคูณกับ5ชั่วโมงนะครับ หารด้วยผลบวกเวลาก็6ชั่วโมงบวกด้วย5ชั่วโมงอันนี้เขียนอธิบายนะครับหน่วยชั่วโมงไม่ต้องเขียนก็ได้ไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับก็จะได้เป็น6คูณ5ได้30ครับ อันนี้6บวก5นะครับได้เป็น11นะครับเฮ้ยไม่ใช่5เนาะ3นะครับขออภัยด้วยนะครับ3 3ต้องมาเปลี่ยนเป็นเลข3รีบเกินไปนะครับ คือข้อไหนที่ง่ายๆผมก็จะรีบทำนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะครับไม่ใช่30นะครับ6บวก3นะครับ6คูณ3ได้18นะครับ6บวก3เป็น9นะครับ หารกันไปกันมานะครับ ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ18หาร9ได้2นะครับแสดงว่าถ้าช่วยกันทำงานนะครับจะเสร็จใน2ชั่วโมงคำตอบคือ2ชั่วโมงนะครับถ้าช่วยกันทำงาน2คนจะเสร็จใน2ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ช่วยกันซักผ้านะครับดังนั้นนะครับถ้าช่วยกันซักผ้านะครับจะเสร็จใน2ชั่วโมง โอเคนะครับ